อย่าลืมไซทานิาสซาโซเลงทุกมือทุกคนเพื่อกีเฮที่ขาวเนียน แนะนไอเทมเด็ดตัวนี้ที่สาวๆทุกคนควรต้องมีบอกว่าจะเป็นการลบการถอนหรือว่าเป็นตุ้มหนังไก่น้องธนิสาตัวนี้คือเอาอยู่เนาะจะเห็นให้ใต้วงแขนของเขานีนะเออหรือว่าภาษาบ้านเขาก็คือขี้แห้อะไรเนาะจะเห็นให้ขี้แหของเขานีเรียบเนียนข่าวขึ้นแล้วคนนี้นี่กระนานปุ้งได้หน้าตาของน้องก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนาะและเนื้อของน้องก็คืออ่อนโยนต่อผิวอิลีผิวแพ้ง่ายกับไซไดเพราะน้องบ่มีแอลกอฮอลผสมเลยจ้าไซร์อิลี่ทุกคนต้องไปตำเด้อ